สวัสดีครับ ผมออกโตพาร์ทจากทีมงาน DroidSans นะครับสำหรับ DroidSans Review ในวันนี้ครับ Sony Ericsson Live with Walkman ครับนี่เป็นโทรศัพท์ Walkman อีกรุ่นหนึ่งครับ ถัดจาก Sony Ericsson W8 นะครับผม หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ W8 ด้วยซ้ำสำหรับเจ้า Live with Walkman ครับก็เป็น Android 2.3.4 นะครับ เพิ่งวางจำหน่ายในช่วงเดือน 10 ในราคา 7,990 บาทนะครับ มี 2 สีคือดำส้มแล้วก็ขาวส้ม ซึ่งเราก็ได้ทำการแกะกล่องเจ้า Live with Walkman กันไปที่ทางหน้าเว็บ droidsans.com แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำการรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันว่า ชื่อของ Walkman ที่ทาง Sony Ericsson เคยทำมาหากินมาตลอดตั้งแต่สมัยที่เป็น feature phone แล้วมีชิปเสียงนะครับผมมาถึงเจ้า Sony Ericsson Live with Walkman แล้ว มันจะยังใช้เรื่องเสียงหากินได้อยู่หรือเปล่าครับ เพื่อนสมาชิกบางคนนะครับอาจจะพลาดการแกะกล่องเจ้า Live with Walkman ที่หน้าเว็บไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแกะให้ดูในนี้กันแบบเร็วๆนิดนึง ตัว Live with Walkman นะครับผมแบบนี้ ในกล่องมีอะไรบ้าง มีหูฟังนะครับผมเป็นแบบ earbud ธรรมดานะครับ มีที่ชาร์จนะครับผม มีสายไมโคร USB ครับเอาไว้เสียบกับที่ชาร์จก็เสียบ sync ข้อมูลกับเครื่องนะครับ หมดนะครับ ทั้งกล่องมีแค่นี้ครับ ด้านหน้าของเจ้า Live with Walkman นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 3.2 นิ้วนะครับ เป็นความละเอียด Half VGA ด้านบนก็จะมี Proximity Sensor Light Sensor แล้วก็มีกล้องขนาด VGA อยู่ด้วยนะครับ เป็นกล้องหน้า ด้านล่างมีปุ่มสัมผัสเป็นปุ่ม Back ปุ่ม Home เป็นปุ่มกดนะครับผม แล้วก็ปุ่มเมนู ตรงนี้คือไมโครโฟนสนทนานะครับ แล้วตรงนี้คือรูร้อยสาย ด้านขวาก็จะมีปุ่ม Camera Shutter นะครับ แล้วก็มี Volume Rocker อยู่ด้านบน พลิกมาที่ด้านหลังครับ มี LED Flash มีกล้องขนาด 5 ล้าน Auto Focus แล้วก็มีลำโพงสเตอริโอซ้ายขวาครับ โลโก้ Walkman ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ เป็น Micro USB ครับเอาไว้ชาร์จแล้วก็ sync ด้านบนนะครับ มีปุ่ม power และปุ่มล็อกเครื่องนะครับ แจ็ค 3.5 มีปุ่ม Walkman ครับเอาไว้สำหรับกดแล้วเข้าโหมด Walkman ได้ทันที ส่วนตรงนี้นะครับเป็น Light Effect ครับ เวลาเล่นเพลงเขาจะมีแสงกระพริบสีส้มมาเลือกเปิดปิดได้นะครับ วัสดุด้านหน้าก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปครับมันเงานะครับ ส่วนด้านหลังครับเป็นพลาสติกด้านนะครับ เป็นอารมณ์ประมาณขาวมุกครับผม แล้วก็น่ากลัวว่าจะดำง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะฝาหลังกันนิดนึงครับ ฝาหลังของตัวนี้นี่ลักษณะเหมือนกับXperia W8 แล้วก็ X8 นะครับผมคือแบบนี้ครับ ต้องแกะออกทั้งตัวแบบนี้ เลาะไปครับ เป็นฝาหลังที่ว่าผมว่ามันทำให้แกะลำบากนะครับ ตรงนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด 1,200 มิลลิแอมป์มีช่องใส่ micro SD card ตรงนี้ แล้วก็ตรงช่องใส่ซิมการ์ดนะครับผม ตอนประกอบฝากลับนี่ค่อนข้างจะง่ายครับ เพราะว่าแทบจะกดเข้าไปได้เลยแบบนี้ โอเค วิธีการปลดล็อกเครื่องครับทำได้ 2 วิธีคือ กดปุ่มด้านบนครับปุ่ม power หรือกดปุ่ม home ด้านล่างก็ได้ครับพอกดแล้วก็สไลด์เพื่อ unlock ซะ เพื่อนๆสังเกตได้นะครับว่าความลื่นไหลของ UI นี่มันก็เหมือนกับพวก Mini Mini Pro Ray เลยเพราะว่า CPU มันก็เป็น1 GHz เหมือนกันนะครับคือ Qualcomm Snapdragon 1 GHz นะครับผมแล้วก็เป็น GPU Adreno 205 นะครับสังเกตนะครับว่านอกจาก Home Screen ธรรมดาแล้วเนี่ยมันมีมุม 4 มุมนี่ตรงนี้เรียกว่า Hot Corner ครับ Hot Corner ตรงนี้สามารถเอาแอปไปวางไว้ได้สูงสุด 4 อันนะครับแล้วก็เวลาจะแตะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแอปขึ้นแบบนี้เด้งขึ้นมา สามารถจะเข้าไปใช้งานได้ ถ้าเราจะเอาแอปไปวางก็เอาลองสามารถเป็นไปวางก็ได้ครับ นี่แล้วก็วางนี่ครับเลือกวางตรงไหนก็ได้นะครับพอครบ4อันแล้วก็จะเต็มวางต่อไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้ามีการเอา widget มาวางแล้วมันกินส่วน Hot Corner นะครับเดี๋ยวลองดูสมมติเอานาฬิกาลงมานะครับเป็น Analog Clock แบบนี้ ถ้าเราวางแล้วให้มันกิน Hot Corner ไปเนี่ย Hot Corner จะถูกซ่อนครับแล้วก็พอหน้าถัดไปที่ไม่มีการวางทับเนี่ย Hot Corner จะกลับมาเช่นเดิมครับแบบนี้ อย่างเช่นนี้ครับถ้าเรา search ไปวางบนสุดนี้ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้ Hot Corner ล่ะเราอาจจะชอบที่จะสร้างเป็นโฟลเดอร์นะครับโอเคลองสร้างโฟลเดอร์ดู โฟลเดอร์ที่ขึ้นมาจะเป็นโฟลเดอร์ใสๆเปล่าๆครับ ถ้าเราต้องการจะเอาแอปไปวางก็สามารถครับแบบนี้ Walkman นะครับ วาง เห็นไหมครับจะขึ้นมาเป็นแอปโชว์ว่าในโฟลเดอร์นั้นมีแอปอะไรบ้าง และ widget ต่างๆเช่น widget ของแกลเลอรี่ครับสามารถจะเลื่อนดูรูปได้และสามารถจะเข้าไปดูรูปได้ทันทีครับแบบนี้ นี่ครับ ภาพที่ถ่ายมานะครับ สามารถจะ pinch zoom ได้หมุนเครื่องครับ นี่แบบนี้ครับซูมได้ครับ ครับเลื่อนแกลเลอรี่ได้ครับเร็วๆครับแบบนี้ อีกส่วนหนึ่งครับ Music Player Widget นะครับตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ Walkman ด้วยเดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับ เสียงดังมากครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนิดนึงครับจะเห็นว่าไอ้ตรง Light Effect นี่มันจะสว่างกระพริบอยู่นะครับ นี่ครับ Light Effect
Been stuck now, it feels like for ages.
ซึ่งการเปิดปิดครับ
These days,
โอเค การจะเปิดปิด Light Effect ครับอยู่ตรงนี้ครับ ปิดได้นะครับพอปิดแล้วมันก็จะไม่กระพริบครับ
all the choices from
เห็นไหมครับพอเราเปิดครับมันก็จะกระพริบครับ
the global solutions.
Running away from.
ไหนๆก็เข้ามาดูใน Walkman แล้วนะครับ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมนิดนึงคือ Equalizer ครับ คือระบบ xCloud นะครับ ก็จะมีการเพิ่มส่วนของ Equalizer มาให้นะครับ สามารถจะเลือกฟังเพลงแล้วก็ปรับ Equalizer แบบ preset ได้ครับผมไม่สามารถจะเลื่อนบาร์เองได้เพราะความถี่นี้ ปรับขึ้นเท่าไหร่ลดเท่าไหร่ไม่ได้นะครับ มี preset มาให้มี Flat มี Folk Heavy Metal Hip Hop Jazz Pop Rock ส่วน extension ต่างๆ ครับ เราสามารถจะดาวน์โหลด extension เพิ่มเติม เช่น หาเนื้อเพลงนะครับ อาจจะมันจะมีการไป search กับ Google มาแล้วก็เนื้อเพลงมาโชว์ มี YouTube Karaoke Video เหมือนกันครับ พวกนี้นี่เป็นฟังก์ชันเพิ่มเสริมเพิ่มเติม เราจะไม่ลงไปถึงตรงนั้นครับ และปุ่ม Walkman ด้านบนครับ กดเข้าไปได้ครับ กดแล้วจะลัดเข้าบน Walkman แบบนี้ กดทีนี้ก็จะเด้งกลับมาที่หน้า Home ครับ คุณจะทำอะไรอยู่ คุณจะเปิดเว็บก็ตามนะครับ กด Walkman ครับ กลับมาที่หน้า Walkman กด Walkman ทีนึง จะกลับไปหน้าสุดที่คุณใช้งานอยู่ไหนเราเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ droidsans.com เพิ่มเติมไปเลย คีย์บอร์ดที่มาตอนแรกมันจะเป็นแบบ T9 ครับ คือเป็นคีย์บอร์ดแบบตัวเลขตัวอักษรต้องมาพิมพ์กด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  สามารถเปลี่ยนได้ครับ กดที่เครื่องหมายประแจครับ Tools นั่นเอง Setting เลือก Writing Language ครับ ตอนนี้มีใส่ภาษาอังกฤษนะครับ เราเลือกต้องเลือกไทยด้วย เลือกไทยครับ Portrait Keyboard คือคีย์บอร์ดในหน้าแนวตั้งครับ เราก็โอเค เราเปลี่ยนจาก Phone Pad ตะกี้นี่คือ Phone Pad หรือ T9 หรือตะกี้ที่เราเห็นครับคือ Phone Pad ครับ คือแบบปุ่มตัวเลข เราเปลี่ยนเป็น Full Keyboard ครับ จะได้พิมพ์ง่ายหน่อย ย้อนกลับมา เรียบร้อยครับ ได้เป็นแบบ QWERTY แล้ว เดี๋ยวนี้จะเข้า droidsan.com นะครับ DROIDSAN นี่ครับ โหลดหน้าเว็บผ่าน Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เราเปิดแฟลชไปด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้า Live มันนี่ก็รองรับแฟลช11 นะครับ ตอนนี้ก็รอหน้าเพจให้โหลดก่อนครับ ช่วงที่กำลังโหลดแฟลชอยู่ แล้วก็เพจยังโหลดไม่ครบเนี่ย อาจจะมีการกระตุกบ้างเวลาเลื่อนหน้าเพจ แต่พอหน้าเพจโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเลื่อนได้แบบนี้ครับ ก็ถือว่า อาจจะไม่เลื่อนปื๊ดๆไหลกันแบบไม่มีเบรกนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่า CPU ก็เป็น Single Core 1 GHz นะครับ ก็นี่ครับเล่นเว็บได้สบายๆครับ คราวนี้ครับเราจะมาทำงานทดสอบเริ่มจาก Multi-Touch ก่อนนะครับ สูงสุดที่ 4 จุดครับ โอเคดูนะครับ 3 จุดนี้ก็ลื่นๆครับ คือ 4 จุดนี้คือ maximum แล้วก็อาจจะมีบั๊กบ้างในการใช้งานนะครับ มาดู Smart Bench กันนะครับ ก่อนจะเข้า Smart Bench ผมขอพูดถึงสเปคนิดนึงก่อนนะครับ เกริ่นไปแล้วนะครับ CPU เป็น Qualcomm 1 GHz Snapdragon Adreno 205 คือ GPU นะครับ Storage ในเครื่องนี้เปิดเครื่องมามีประมาณ 300 เมกคือลงเกมโปรแกรมได้ไม่เกินนั้น ถ้าเกมใหญ่ๆก็แบ่งบางส่วนไปลง SD card ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่ม test Smart Bench กันเลยครับ Smart Bench ออกมานะครับ ส่วนของการคำนวณ CPU อยู่ที่ 1076 นะครับ แล้วก็ส่วนของ 3D Graphic หรือ Gaming นะครับ อยู่ที่ 1,819 คะแนนครับ test แล้วก็ต้องเล่นเกมครับ ผมเพิ่งซื้อ Sleepy Jack มาครับ เป็นเกม 3D โดนไป 60 บาทนะครับ Silver Tree Media นี้เป็นค่ายเดียวกับ ผู้ผลิตเกม Corby นะครับผม เป็นเกม 3 มิติ แล้วก็เป็นเกมแบบ Puzzle สนุกสนานมากทีเดียว ลักษณะการเล่นก็จะเป็นเหมือนพวกเกมRacing 3 มิติอะครับ เอาเสียงลงนิดนึงก่อน คือตัวเอกนะครับจะ เหมือนกับหลับฝันแล้วก็ ลอยเข้าไปในอวกาศครับ สามารถบังคับด้วย accelerometer แล้วก็ joypad บน หน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวลองดู ลักษณะตัวเกมของ Sleepy Jack นะครับ ก็จะเป็นเกมเหมือนกับกึ่งกึ่ง shooting แล้วก็เก็บของนะครับผมโดย หลักการคือว่า เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเจ้าแจ็คเนี่ยมันนอนหลับแล้วก็ อยู่ในฝันก็จะแบบนี้ครับ คือนี่คือความฝันของเจ้าแจ็คนะครับผม เราก็จะ บินเก็บตัว C ตัว Z เนี่ยคือว่าประมาณว่าจะนอนครับนอนให้พอนอนให้อิ่มนะครับผมเก็บระหว่างทาง ซึ่งระหว่างทางเขาก็จะมีอุปสรรคต่างๆแบบนี้ครับ แล้วก็ พอเก็บปุ๊บก็จะตื่นจากความฝันนะครับผม นี่ก็จะมีการยิงเก็บไอเทมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่คราวนี้ก็มาดู UI ของกล้องนะครับผม
คือเช้าแล้วนะครับ
กดปุ่ม shutter camera กดปุ่ม camera shutter ค้างไว้นะครับ จะเป็นการ quick access เข้าโหมดกล้องครับ และแน่นอนครับ UI ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับพวก Arc พวก Neo พวก Pro นะครับผม ถ้าเกิดจะถามว่าแล้วกล้องของ Live with Walkman เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ความคมชัดใช้ได้เลยครับ เหมือนกับ Xperia Mini แล้วก็ Mini Pro เลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ทางด้านขวาครับก็เป็นแกลเลอรี่ภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอที่ถ่ายมาและด้านซ้ายครับสามารถลากมาเป็น option ในการตั้งค่าต่างๆนะครับ ขนาดของภาพสลับกล้องหน้าหลังครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดปิดแฟลชได้นะครับ auto flash หรือว่าเป็น fill flash นะครับ Shutter Sound ครับสามารถเลือกเสียงได้ หรือปิดไปเลยก็ได้ครับ scene ต่างๆครับ ถ้าเราเลือก scene auto มันก็จะมีการปรับตั้งค่า scene ให้อัตโนมัติเวลาเราถ่ายภาพก็ถามมานะครับว่าเจ้า
เพื่อนๆหลายคนนะครับ
Live with Walkman นี่มันมีระบบเสียงอะไรหรือเปล่าพิเศษตรงไหนหรือเปล่านะครับทั้งทางหน้า Facebook ของ DroidSans แล้วก็ทั้ง หน้าเว็บของ DroidSans ในส่วนของกระทู้แกะกล่อง ผมเองก็ออกตัวก่อนครับว่าไม่ได้คนหูทองอะไรนะครับ ฟังเพลงก็ฟังพอได้ แล้วก็ แล้วก็หลังจากการฟังเจ้า earbud นะครับผมที่แถมมากับเจ้า Live with Walkman ตัวนี้นี่ earbud ตัวนี้นะครับให้เสียงกลางและใส แล้วก็มีเสียงสูงเท่านั้นนะครับ เสียงเบสจะแบบเบามากๆ ปรับอะไรก็แล้วเบสก็ยังไม่ตึบนะครับผมเรียกว่าเป็นหูฟังที่ออกมาประมาณ เรียกว่าเป็นหูฟังธรรมดาทั่วไปเอาไว้ฟังเพลงธรรมดาครับ เสียงนักร้องอาจจะโดดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมเสียงพวกเครื่องดนตรีพวกรายละเอียดต่างๆอาจจะน้อยหน่อย คราวนี้ถามว่าเราเปลี่ยนหูฟังได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าเอ๊ะถ้าหูฟังพวกนั้นจะเอามาใช้เป็น small talk ด้วยได้ไหม อันนี้ยากแล้วครับ ถ้าเป็นแบบ 3 จุดเชื่อมต่อเนี่ย เสียบแล้วมันอาจจะขึ้นว่า unknown device ไม่รู้จัก เสียงไม่ออกครับ เสียงจะออกที่ speaker stereo ด้านหลังของเจ้า Live with Walkman แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหูฟังธรรมดาทั่วไปที่มีขั้วต่อแค่ 2 ขั้วคือหูฟังซ้ายหูฟังขวาเนี่ยเสียบได้ใช้งานได้ครับผมเอาฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากในรีวิวคงเห็นแล้วนะครับว่าเจ้า Live with Walkman เนี่ยมันไม่มาพร้อมกับชิปเสียง ไม่ได้มาพร้อมกับ Mega Bass ในสมัยที่เป็น feature phone แล้วนะครับ แต่ว่ามีพวก Equalizer ต่างๆ ให้เลือกปรับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ทาง Sony Ericsson เขายังมีลูกเล่นส่วนของไฟเรืองแสง ปุ่มลัดเข้า Walkman Music Player ได้ทันที ลำโพงสเตอริโอด้านหลังเองที่ให้เสียงดังกระหึ่มมาก และด้วยราคาโทรศัพท์ที่อยู่ 7,900 บาท แล้วก็ได้สเปค ประมาณนี้ครับ กล้องคมชัด มีลำโพงสเตอริโอดังๆครับผมถือว่ามันก็มีที่ยืนในตลาดพอสมควรครับ ทีมงานก็จะขอจบการรีวิวเจ้า Live with Walkman กันไปเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงติดตามทีมงาน DroidSans ได้ที่หน้าเว็บ droidsans.com facebook.com/droidsans นะครับผม แล้วก็ทาง Twitter ด้วยครับ @droidsans นะครับผม วันนี้ผม Octopath ลาไปก่อน สวัสดีครับ